สวัสดีค่ะ วิถีภูไท channel ค่ะ สวัสดีต้อนรับพี่น้องสมงสุบอนนะคะ เอ่ยไอ สู้คู่สุคนค่ะ สวัสดี ทางไทยทางลาวทั่วโลกเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้ป้าแพรจะมาทำเมนู เอาะปลาซิวค่ะพี่น้องเอาะปลาซิวได้มา ได้มาอยู่บ้านเฮานี่แหละค่ะเมื่อวานสดๆจ้ะ วันนี้ป้าแพรว่าจะมาเอาะค่ะพี่น้อง คือจะกินหลายหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องพอดีเมื่อวานเพิ่นได้ค่ะ ก็เลยขอซื้อนำเพิ่นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรสิมาอันนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมา เอาะมีเอ เอาะปลาซิวน้อยนำป้าแพรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวป้าสิไปให้เบิ่งเขิงเคงป้าได้พอเลยแน่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ที่ป้าเตรียมไว้แล้วค่ะพี่น้อง กะมีได้พอเลยหลายค่ะพริก พริกขี้หนูเนาะค่ะพี่น้องเนาะพริกขี้หนู ตะไคร้ซอยใบแมงลักค่ะพี่น้อง ใบแมงลักแล้วก็ไอ หอมค่ะพี่น้องหอมโบหอมซี่ค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็ได้ซ้ำนี้แล้วค่ะไม่ได้ได้เพลือหลายค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำปลาชูรสเกลือเนาะ น้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้า น้ำปลาอย่างดีค่ะชูรสนัวๆคือปลาเว้าหั่นละค่ะพี่น้องปลาแดะปลาแผ่นะหอมหอมค่ะพี่น้องไอ้เผลอเหลือแสบกะกระโด ซื้อน้ำเพิ่นก็ไม่ได้เผลอหลายได้ค่ะพี่น้องได้โท น้ำต้นก็มีได้ได้กระโดค่ะพี่น้อง น้ำกับกับกินค่ะพี่น้องแต่กินเพิ่นนี่หอม ได้กินเนี่ยแบบหิวข้าวเลยนะคะพี่น้อง จนลูกชายป้าแพรว่าโอ้ยแม่หรือเพิ่นหอมแท้ปลาแดะนะเพิ่นว่า เปิดได้กับข้าวหาเลยนะคะพี่น้อง เอาเดี๋ยวป้าสิเตรียมเครื่องปรุงทุกอย่างลงเด้อค่ะพี่น้องเด้อแบบนี้นะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งน้ำเดียวนะคะพี่น้องเนาะเดี๋ยวป้าเอ็ดเอาเครื่องปรุงลงนะคะพี่น้องเด้อ เอาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวป้าขออนุญาตเอาเครื่องลงเด้อค่ะแบบนี้เนาะ ถ้าถ้าเฮาอ้อปลาซิวนี่ อันนี้อันนี้ป้าป้าจะทำน้ำน้อยนะคะทำน้ำคลุกคลิกค่ะพี่น้องบางเธอเป็นกับมกหม้อบางเธอกับมกมกเสื้อใบตองกล้วยก็ได้ค่ะพี่น้องแล้วแล้วแต่เฮาละมกแบบเลยนะคะ แต่ว่าขั้นตอนปรุงเฮาเฮากับเอ็ดคือเดี๋ยวหมดค่ะ อันนี้ป้าจะนำเครื่องทุกอย่างลง ลงลงทีเดียวให้หมดเลยค่ะพี่น้องลงทีเดียวให้หมดแล้วก็ ทิ้งไว้ค่ะแบบนี้นะแล้วเราค่อยมาเปิดถ้าสุกแล้วเราค่อยมาเปิด ได้เลยค่ะแบบนี้นะเดี๋ยวป้าขออนุญาตเอาเครื่องปรุงลงนะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะนำเครื่องลงแล้วนะคะ ปลาร้าค่ะปลาร้าปลาร้าปลาร้านัวๆค่ะหอมหอมค่ะพี่น้อง ใส่เลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลาอย่างดีค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เพราะว่าปลาปลาเฮาก็มีหลายค่ะพี่น้อง เพราะว่าใส่เกลือด้วยแล้วเนาะ แล้วก็ เครื่องที่เราเตรียมไว้ค่ะ อันนี้ค่ะเอา ตะไคร้ค่ะเอาอยู่หลังบ้านค่ะพี่น้องสดๆเลยค่ะ ทุกอย่างใส่ลงไปเลยค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะ ถ้าเสียงดังกันเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ่ายถ่ายมือเดียวค่ะ ชูรสค่ะ ชูรสค่ะ ชูรสก็อย่างแซ่บๆที่ปลาเว้าหั่นละค่ะ เว้าโฆษณาให้เพิ่นก็ไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ้านนี้ค่ะ มาขลุ่นค่ะพี่น้องโคลนโคลน มาขลุ่นหรือว่ามาคนให้มันเฮาคลุกเคล้าให้มันเฮาเข้ากันค่ะพี่น้องแล้วก็ปิดฝาแค่นี้แล้วค่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตามเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนตอนนี้ค่ะเอาไว้สันนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าคลุกแล้วก็เปิดเปิดแก๊สเลยค่ะทีนี้นะคะ เปิดแก๊สแล้วก็ ตั้ง ตั้งเพิ่นแล้วก็ อบไว้เลยค่ะพี่น้อง โอ้ไว้จนกว่าจะคิดว่าเพิ่น จุดจวนจะสุกพอละค่ะพี่น้องค่อยเปิดเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแล้วนะคะ วันนี้ก็เฮากับปิดฝาไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮาค่อยมาเบิ่งน้ำเดียวเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ว่า เอาะปลาประเภทเอาะปลาซิวน้อยค่ะบ้านเฮาเอาะมาหน้าตาเพิ่นสิเป็นแนวเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะน่าทานเลยน่ากินบ่ค่ะพี่น้องเด้อแนวเลยค่ะ อันน้ำที่เพิ่นออกมานี่คือคือน้ำโน่น้ำเครื่องปรุงเฮาค่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะคลุกเคล้าแล้วก็เฮาก็ปิดฝาได้เลยค่ะบัดนี้นะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาก็ปิดฝา อบไว้ค่ะบัดนี้นะคะ เดี๋ยวมาตามเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เปิดดูพร้อมกันเลยนะคะ พี่น้องโอ้ยตรงนี้หอมหอมค่ะพี่น้อง สุกแล้วนะคะเพราะว่าเอาไว้ถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิเละค่ะพี่น้อง สั่นนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะอุ้ยตอนนี้เราหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ขออนุญาตปิดแก๊สด้วยค่ะพี่น้องเด้อหอมหอมค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะกิน กินไอ อ๋ออ๋อปลาซิวน้ำเดียวค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะเดี๋ยวแปปลาปิดแก๊สก่อนค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวใบพักเหลืองค่ะ หอมมากเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะโอ้พี่น้องเอ้ย ป้าซิมป้าซิมเบิ่งเมืองหันนะคะพี่น้องเดี๋ยวป้าซิมให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซิมเพื่อพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวซิมเพื่อพี่น้องเบิ่งว่าเป็นอะไรค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าโอ้ยคือมีกลิ่นมีซิมให้เบิ่งได้โอ้ เอามาคิดแต่เช้าเลยเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมเบิ่งเนาะค่ะว่ารสชาติน่ะเป็นอะไรปลาคอน้อยกับปลาเข่งได้สับบัดนี้นะ <laughs> เดี๋ยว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 ชิมน้ำเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าว่ารสชาติน่ะใช้ได้บ่ค่ะพี่น้อง อืมหอมพริกหอมเครื่องปรุงค่ะพี่น้อง ปลากับปลาซิวน้อยนะเพิ่นสีมีขี้ขมน้อยๆค่ะพี่น้องขมอำลำค่ะพี่น้อง อืมแซ่บ โอ้ยขอบเยอะพี่น้องในบรรยากาศนะพี่น้อง พริกขึ้นคอซะแล้วสบัดนี้นะ โอ้ยแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องหอมหอมหอมเครื่องปรุงค่ะ เอาเดี๋ยวป้าขออนุญาตตักใส่ถ้วยเนาะค่ะบัดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเด้อมากินไอ้เอาะปลาซิวน้ำปลาแพค่ะพี่น้องฮ้อนฮ้อนๆค่ะพี่น้องหอมหอมเครื่องปรุงเครื่องเทศค่ะตัวนี้นะ กินด้วยกันเลยนะคะ มาเด้อเดี๋ยวป้าตักใส่ถ้วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะพี่น้องอาหารบ้านๆอาหารบ้านๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าได้ประโยชน์หลายแต่เด้อค่ะนี่นะเพราะว่า กระกระดูกเพิ่นเฮาก็สิมีแคลเซียมเนาะพี่น้องเนาะ แคลเซียมจากปลาเล็กปลาน้อยค่ะพี่น้องอื้อหือหอมหอมพี่น้องมาเด้อข้าวฮ้อนๆนะจ๊ะบัดนี้นะคะ กินน้ำเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาะปลาซิวน้อย ซื้อตะไคร้ต้นหอม พริกค่ะพี่นะ ถึงปรุงปลาแดะโน่โนหัวใจนะอยู่เด้อปลาแดะเด้อค่ะพี่น้องเด้อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวมากินน้ำเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ถ้าชอบคลิปนะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ป้าแพรนำนะคะพี่น้องให้ป้าแพรด้วยนะคะวิถีภูไท channel ค่ะ เดี๋ยวพ่อพอเดี๋ยวใหม่นะคะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ